สวัสดีจ้าทุกคน เพิ่งเลิกงานค่ะ ไปซื้อกับข้าว วันนี้ได้หมูสามชั้นมา นั่นหรอกค่ะ หมูติดน้ำมัน พอดีว่า ลูกสาวอยากกินหมูกระทะ แม่ก็เลยต้อง จัดการเตรียมของอุปกรณ์ เหนื่อยมาก ทุกคนจ๋า แล้วก็ได้อันนี้มา อะไร ของทะเลนะคะ แต่ว่ามันรวมกันเนาะ ไก่น้อยก็เลยหาไอ้หมึกเป็นตัวไม่มีค่ะ ก็เลยเอาแบบนี้มาเลย ลูกสาวชอบค่ะ กุ้ง มาเพิ่ม ทำงานมาก็ต้องมาทำกับข้าวให้ลูกกินค่ะ มนุษย์แม่เนาะ มนุษย์แม่เข้าแล้วออกไม่ได้จ้ะทุกคน ยี่สิบสอง ปีกับ จะยี่สิบปีค่ะ ย่างยี่สิบปี แม่ยังทำกับข้าวให้กินค่ะทุกคน ใครเป็นมั่งจ้าทุกคน คอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไก่น้อยจะมาเมาส์มอยเรื่อง จะมีฝรั่งมาสมัครงาน เป็นฝรั่งผู้ชายอายุห้าสิบปีค่ะ เขาบอกว่าเขาไปอยู่เมืองไทยหกเดือน แล้วเขาก็ไปเรียนนวดมา แล้วก็ได้ใบประกาศมานะคะ ใบ ใบเรียนนวดถูกต้องแล้วก็ เอามาให้ไก่น้อยดูอะค่ะ เขาจะมาสมัครงานแต่ว่า สามีก็บอกว่าให้รับไปเพราะว่าลูกค้ามันเยอะเนาะ ลูกค้ามันล้นมือค่ะทุกคน ซึ่งไก่น้อยทำไม่ทันเพราะว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ดีค่ะ ลูกสาวคนโตมาทำช่วยเนาะ ก็เลยพอแบบไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ทีนี้สามีก็เลยบอกว่าให้รับ ให้รับผู้ชายฝรั่งคนนั้นมาด้วย จะได้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าไก่น้อย บอกสามีว่าไก่น้อยไม่อยากรับ เพราะว่าเขาเป็นฝรั่ง แล้วถึงจะไปเรียนนวดไทยมา แต่ว่า มันก็ยังไม่เหมือนคนไทยสำหรับไก่น้อยเนาะสำหรับไก่น้อย ไก่น้อยคิดว่ายังไงก็ไม่เหมือนคนไทย เพราะว่าร้านนวดของไก่น้อยจะเป็นแบบว่าชอบเอกลักษณ์ไทยๆ ใส่ชุดนวดไทย แล้วก็เวลาลูกค้าจ่ายเงินไก่น้อยก็จะยกมือไหว้ทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายเงินค่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ control เขาได้ ไม่สามารถที่จะบอกเขาว่าเออเธอทำเหมือนฉันนะอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันมันพูดยากอะค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นฝรั่ง แล้วการสื่อสารการที่จะบอกเขาอะไก่น้อยกลัวว่าจะเป็นเรื่องยาก กลัวแบบว่า จะปวดหัว กลัวจะมีปัญหามาตามหลัง ก็เลยว่าเออ ไม่เป็นไรฉันทำกับลูกได้ ก็รับเท่าเท่าที่ไหวค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่วันละหกคนเจ็ดคน อ่าช่วงหน้าหนาวลูกค้าจะเยอะสามีว่าเดี๋ยวหน้าหนาวจะไม่ทันอีกนะอะไรประมาณนี้ไก่น้อยก็เลยว่าไม่เป็นไร เอาเท่าที่ไหวค่ะทุกคน ไม่อยากรับ เพราะว่า กลัวจะ กลัวจะบอกเขาไม่ได้กลัวที่จะ เขาไม่ฟังอะไรแบบนี้แหละค่ะไก่น้อยกลัว กลัวหมดทุกอย่างนะคะกลัว การสั่งงานกลัว การเขาปฏิบัติการรับลูกค้าเพราะว่าไก่น้อยรับลูกค้าไก่น้อยจะจะใช้เสียงสองเสียงสามอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าฝรั่งอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าเขาเนาะอ่า ประเพณีของเขาเขาก็จะ ไม่ค่อยอ่อนโยนเหมือนคนไทยเขาจะมีความแข็งกระด้าง แล้วทีนี้เขาก็ บอกกับสามีว่า ให้ฉันมาลองเทสได้นะ ให้เขามานวดให้ไก่น้อย ว่าเขานวดเหมือนกันไหมไก่น้อยก็คิดว่ามันก็คงจะเหมือนกันแหละค่ะมันก็จะไม่แตกต่างกันเยอะเพราะว่าเขาไปเรียนนวดมาเนาะ ไปเรียนนวดจากคนไทยมา จากประเทศไทยมาไก่น้อยก็คิดว่า โอ้ยเสียงแมวค่ะทุกคนจ้ะ ลูกัส เล่น ไก่น้อยคิดว่าเขาก็จะ ถ้านวดก็ไม่แตกต่างกันกันมากค่ะก็จะจะโอเคอยู่แต่ว่าการรับลูกค้าการรับเงินการพูดจาการต้อนรับไก่น้อยกลัวกลัวอย่าง กลัวอย่างเดียวนี่แหละค่ะ ก็เลยเอ้ยตัดสินใจว่าไม่รับดีกว่าเอาคนเดียวดีกว่า กับลูกสาวเพราะว่า แต่ถ้าลูกสาวช่วยได้แล้วก็ ไม่นานค่ะเพราะว่านางก็ต้องไปฝึกงานไปเอาไปดุ้งเนาะ แต่ก็ยังพอผ่อนแรงไปได้หน่อยหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวรอรอลุ้น เพื่อนจากเมืองไทยตอนนี้กำลังคุยติดต่อกับ ผู้ชายเยอรมันค่ะซึ่งไก่น้อยเป็นคนติดต่อให้เองเนาะเขาก็เป็นหมอนวดเหมือนกัน ผู้ชายจะนัดเจอกันเดือน ธันวานี้ค่ะ เผื่อว่า มีลุ้นว่าจะมีเพื่อนมาช่วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาก็นวดเก่งค่ะ เขานวดมาจากเมืองไทยลูกค้าก็ติดเยอะไก่น้อยอยากได้ผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยด้วยกันค่ะมาทำงานด้วยไม่อยากรับชาวต่างชาติเนาะเพราะว่าการสื่อสารการพูดการจา มันก็จะแตกต่างจากคนไทยค่ะอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นผู้ชายด้วยค่ะทุกคน เขาเป็นผู้ชายเขาไม่ใช่ผู้หญิงเนาะเพราะว่าส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นผู้หญิงเขาต้องถอดเสื้อผ้า ใส่แต่กางเกงในตัวเดียว การที่เราจะให้ผู้ชายไปนวดกันแล้วก็คิดว่าบางคนเขาก็อายขนาดผู้หญิงด้วยกันนะเขายังต้องปิดหน้าอกเลยค่ะ บางคนเขาก็อายนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาจะไม่อาย บางคนก็มีความอายเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่า ถอดผ้าเดินจนจนจนไม่ใช่ค่ะ เป็นบางคน บางคนก็อาย บางคนก็ไม่อายค่ะทุกคน รอลุ้นกันค่ะว่า มาช่วยหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ก็ยังมีลูกสาวคนโตมาช่วยอยู่เนาะ ซึ่งนางก็โอเคค่ะ นัดลูกค้านางก็ไม่มีการเบี้ยวไม่มีอะไรเริ่มจะแบบว่าความรับผิดชอบสูงอยู่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปยาวแล้วค่ะ ไก่น้อยขอจัดการ หมักเนื้อหมูไว้ทำหมูกระทะให้ลูกสาวกินค่ะ อยู่นี่นะคะ อยากกินอะไรต้องทำหมดเลยจ้า ต้องเป็นคุณแม่สตรอง มันไม่มีที่ซื้อค่ะอะร้านอาหารไทยมันไม่มีค่ะ มันก็มีค่ะแต่ว่า เป็นร้านอาหารเวียดนามเนาะซึ่งมันก็พอได้แก้หิวเป็นเอกลักษณ์ไทยๆเนี่ย ตัวเบอร์ลีเลยค่ะร้อยยี่สิบกิโลซึ่งไม่มีเวลาที่จะไป โอเคค่ะทุกคน ไก่น้อยขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า